ความชราไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตาและริ้วรอย แต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้นหมายถึงความเสื่อมที่เกิดขึ้นภายในร่างกายมากขึ้น ตั้งแต่ระดับเซลล์ไปจนถึงอวัยวะภายในร่างกาย คุณอาจรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย เจ็บป่วยบ่อย ระบบความจำของสมอง ระบบหัวใจและหลอดเลือดอ่อนแอลง หรือแม้แต่ผมที่บางลงไปด้วย ยิ่งถ้ามีพฤติกรรมเร่งความเสื่อม ไม่ว่าจะทำงานหนัก นอนดึก พักผ่อนน้อย เครียด หรือแม้แต่ไม่ได้ออกกำลังกาย มีภาวะอ้วน สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า ทั้งหมดนี้ยิ่งเร่งความเสื่อมให้เกิดขึ้น ก็ยิ่งเร่งการสร้างสารพิษอนุมูลอิสระให้สะสมภายในเซลล์ ทำให้เซลล์เสื่อม ทำร้ายเทโลเมียร์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของ ดี เอ็น เอ และเป็นตัวกำหนดอายุขัยของเซลล์ให้สั้นลง